เขาจะต้องทำการลงทะเบียน Apple Pencil มาให้เราจากที่ร้านนะครับ แต่ก็จะมีบางที่ ครับทุกคนวันนี้ผมพาไปเช็คตัว Serial Number ของ Apple Pencil นะครับ แล้วก็ประกัน เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปกันเลยครับ ก็ เอาปากกาของ iPad ออกมานะครับ แล้วเราก็ทำการเสียบตรงนี้ครับ เสียบเข้าไปเลย ปึ้งนะครับ นี่หลังจากเสียบแล้วเนี่ยให้เราไปที่ Setting นะครับหรือตั้งค่า ก็ให้เราเลื่อนหาแถบกันว่า General หรือว่าคำว่าทั่วไปนะครับ แล้วเราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ แล้วให้เรากดคำว่าเกี่ยวกับหรือ about นะครับ มันก็ จะมีตัว serial number ของเครื่อง iPad ของเรานะครับ ซึ่งตรงนั้นเราไม่ได้ใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเลื่อนหาตัว Apple Pencil นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ ให้เรากดเข้าไปดูตรง Apple Pencil ตรงนี้นะ อย่าไปผิดอันนะครับ ในนี้ก็จะเป็นเลขโมเดลนะครับ ก็จะเป็นเลขโมเดล เลขประจำเครื่องก็คือ serial number แล้วก็ เฟิร์มแวร์ของเขา เฟิร์มแวร์ฮาร์ดแวร์นะครับ ก็ให้เรากดค้างตรงนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปเช็คประกันของ Apple เดี๋ยวไปเช็คประกันกันเลย ตรงนี้นะครับให้เราเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าเช็คประกัน Apple ก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปในตัว check coverage apple นะครับ แล้วครับทีนี้เราก็กดแช่ค้างที่ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเรา copy ไปแล้วใช่ไหมแล้วกด paste ลงไปเลยวางนะครับ serial ก็จะถูกวางลงไปในช่องนี้นั่นเอง แล้วเราก็เดี๋ยวเรา verify ช่องนี้นะครับ แล้วกดดำเนินการนะครับ นะครับ ได้แล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับ มันขึ้นว่าไงเอ่ย มันขึ้นว่าวันที่ซื้อหมายนี้นะครับ เป็นส่วนสำคัญมาก หลายๆคนมีคำถามเลยครับว่าทำไมถึงเช็คประกัน Apple Pencil ไม่เจอใช่ป่ะ ก็คือโดยปกติแล้วอะครับ ตอนซื้อเนี่ยที่ร้าน iStudio หรือว่า Apple Store สาขาไหนก็แล้วแต่ที่เราซื้อมาเนี่ย เขาจะต้องทำการลงทะเบียน Apple Pencil มาให้เราจากที่ร้านนะครับ แต่ก็จะมีบางที่ที่เขาไม่ได้ลงให้เรานะครับ ก็คือซื้อตัว iPad มาแต่ตัวปากกาไม่ได้ลง คราวนี้เราสามารถเข้ามาเช็ค coverage ตัวเมื่อกี้ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดดำเนินการมาเรื่อยๆ ให้เราใส่เลข ซื้อวันที่เราซื้ออะครับ ตามใบเสร็จที่เขาให้เรามาตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเนี่ยครับว่าเราซื้อมาวันไหนเดือนไหนปีไหนแล้วก็กดดำเนินการนะครับ ประกันมันถึงจะเริ่มเดินนะครับ แต่ว่านะครับ มันต้องอยู่ในระยะเวลาที่ทาง Apple กำหนด ให้สามารถที่จะกรอกตัววันที่ตรงนี้ สมมติว่าเขา กำหนดไว้ว่า 30 หรือ 45 วันในการที่จะอัปเดตข้อมูลวันที่ซื้อตรงนี้ได้นะครับ ก็ถึงจะใส่ได้นะครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไม Apple Pencil ถึงไม่ขึ้นวันรับประกันในระบบนะครับ นี่คือสาเหตุแล้วก็วิธีเช็ค serial วิธี แก้ไขสำหรับ คนที่จะต้องลงทะเบียนเพื่อที่จะให้ประกัน มันเดิน แล้วก็จะได้เอา Apple Pencil เนี่ยไปเคลมได้ถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ